คะวันนี้ก็แม่หมอจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมในหัวข้อที่ว่าคนที่ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันเลยเขาคิดถึงเราไหมนะคะแม่หมอก็เอามาจากที่คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนั่นแหละค่ะพอเห็นหัวข้อไหนที่แบบเอ้ยเปิดได้เลยก็จะเปิดให้ทันทีนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูพลังงาน ของคนคนนั้นก่อนนะคะว่าพลังงานเขาเป็นยังไง นะคะ นึกถึงหน้าเขาดีๆนะคะ โอ้ พลังงานของคนคนนั้นน่ะนะคะ ไซชีเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องฝ่าฟันอยู่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันแหละ ต้องฝ่าฟันเลยทีเดียวนะคะต้องได้รับการยอมรับ จากคนในครอบครัวจากคนรอบๆข้างนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถที่รักกันเลยเราไปด้วยกันได้ก็ความไซชีนะคะมันจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ความแตกต่างกันนั่นแหละนะคะไม่ว่าแบบไหนก็ตามก็จะทำให้แบบ เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์นะคะสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามานะคะ เนี่ยแม่หมอมาตอนกลางวันนะวันนี้ <laughs> ก็ในหัวข้อนะคะเผื่อไม่ทัน ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบหายห่าง กันไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหม ก็เป็นคอมเมนต์นะคะ จาก ท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ แม่หมอเห็นคอมเมนต์ของใครหัวข้อไหนน่าสนใจก็จะหยิบมา บอกกันนะคะเอาละเราไปต่อกันดีกว่า สำหรับพลังงานของเขาคนนั้นนะเป็นพลังงานของไซชี <sighs> พอพลังงานนี้ขึ้นมาทีไรนะคะแม่หมอจะนึกถึงความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นนะชนชั้นสถานะทางสังคม อายุ ผู้คนสิ่งแวดล้อมได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยนะคะต้องหลบๆซ่อนๆแบบ รักกันได้แค่สองคนน่ะรู้กันแค่สองคนนะคะแถม เป็นพลังงานที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยความจริงหรือว่ามีความลับอะไรบางอย่าง ที่บอกไม่ได้ทั้งหมดด้วยนะมันเป็นความรักซ่อนเร้นน่ะ มีความลับลึกลับซับซ้อนอะไรมากมายนะคะในความสัมพันธ์นี้ คุณเจอคนที่เขามีความลับซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ พลังงานความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของคนคนนั้นนะที่คุณคิดถึง มาดูซิ King of Wands โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ แล้วเขาเป็นคนใจดีด้วยนะ ใจดีแต่คิดมาก คือเป็นคนอ่อนโยนนะคะ ถึงบุคลิกเขาจะดูทรงเสน่ห์ เป็นคนแบบเอาการเอางานนะคะ เป็นคนมีไฟ The Fool Independent สุดๆนะคะ มีความอินดี้ในตัว เพราะฉะนั้น คนคนนี้ ค่อนข้างมีเรื่องเก็บกด มีเรื่องคิดมากในใจนะคะ พลังงานเขามีความเป็นธาตุน้ำอยู่เยอะมากๆนะคะ ธาตุน้ำผสมธาตุลมด้วย ธาตุไฟนี้มีอยู่นะคะ แต่เป็นธาตุไฟในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการงานมากกว่า เขาจะมีไฟในการทำงานมากๆอะนะคะ คนนี้จริงจัง บุคลิกมีความเป็นผู้นำด้วย มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดผู้คน และอีกอย่างหนึ่งด้วยพลังงานนี้ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนใจดี ใจดีมากๆ กับคนที่เขารักแล้วก็อยากจะปกป้อง เวลาเขารักใครเนี่ย เขาจะแสดงออกได้อ่อนโยนมากๆนะคะ อ่อนโยนมาก แต่เขาเป็นคนที่เครียดง่ายนะคะ เครียดง่าย คิดเยอะ คิดมาก รักอิสระด้วยที่สำคัญ อันนี้ต้องระมัดระวังไว้เลย เพราะคนที่มีความแบบพร้อมที่จะเดินหน้าสู่อิสรภาพได้ตลอดเวลา เขาจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมชีวิตเขานะคะ เอาละ นี่ก็เป็นพลังงานโดยรวมของเขาเนาะ เรามาดูว่าที่ห่างๆกันไปเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ มาดู ที่ห่างกันไปที่ไม่ได้คุยกันนะคะ The Sun โอ้ Strength โอ้ Lover โอ้ Queen of Pentacles Queen of Wands โอเค ก็คิดนะ คิดแหละ คิดเลย <laughs> แม่หมอขอโทษ คือที่ขำอะ เอาล่ะ คือสิ่งหนึ่งที่รับรู้ได้นิดหนึ่งอะนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของแม่หมอน่ะ ตอนนี้นะคะ คนที่ถามมาเนี่ย เป็นคำถามในใจเนี่ยคงกึ่งสงสัยในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะว่าสรุปมันจบหรือยัง เนี่ยน่าจะถามคำถามนี้ด้วยนะคะ ลึกๆในใจคงอยากรู้ด้วยแหละใช่ไหมคะ ต้องมีคนอยากรู้ว่าเฮ้ยสรุปมันจบไปจริงๆหรือยัง แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ไหมใช่ไหมคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ แม่หมอว่าความห่างไกลเนี่ย ความห่างไกลไม่ว่าจะด้วยไกลระยะทางหรือระยะใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆนะคะ มันมีส่วน เพราะว่าความนิ่งความเงียบระยะห่างระหว่างกันน่ะ มันทำให้รู้ว่าตัวคุณแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่มีความร่าเริง มีแสงสว่าง มีอะไรในตัวของคุณเองอะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสดใสนะ ถ้าคุณได้อยู่ใกล้ใคร แล้วคุณอยากส่งพลังงานให้คนคนนั้นน่ะ คุณจะเหมือนพระอาทิตย์เลย คุณจะสว่าง สดใส ส่งพลังใจให้เขา เขาคิดถึงตรงจุดนี้นะคะ คิดถึงความอดทน คิดถึงความเป็นคนแข็งแกร่งของคุณด้วย รวมถึงเสน่ห์บางอย่างด้วยนะคะ และในบางครั้งเนี่ยคุณก็จะมีพลังงานของ Queen 2 Queen นะคะ ราชินีเหรียญ แล้วก็ราชินีไม้ คุณเป็นคนที่เก่งงาน เก่งเงินนะคะ มีคุณค่าในตัวเองอะ เรียกว่าดูแลตัวเองได้ นู่นนี่นั่นนะคะ ทรงพลัง ทรงพลังจริงๆนะคะ ตัวคุณอะ ในขณะเดียวกันใบสุดท้ายเห็นไหมคะ 2เหรียญ ใบสุดท้าย 2เหรียญอะ มันเป็นพลังงานของการที่เราไม่สามารถออกจากความคิดนี้ได้เลยนะคะ วนไปเวียนมา อยากจะจบก็จบไม่ลง อยากจะไปก็ไปไม่ได้นะคะเนี่ย อารมณ์เหมือนอยากตัดใครสักคนตัวเขาอะนะคะ อยากตัดก็ตัดไม่ได้ อยากลืมก็ลืมไม่ลง มันเหมือนเรื่องเดิมๆมันวนเวียนเนี่ย วนเวียนกลับไปกลับมานะ โดยเฉพาะ3ใบแรก เนี่ย อันนี้คือพลังงานหลักนะ บอกเลย The Lover ถ้าคุณและเขา เคย อยู่ใกล้กัน เคย มีอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันนะคะ มันเป็นไปได้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากๆ เคยพูดคุย เคยใกล้ชิด เคยสัมผัส หรือว่า มันเหมือนเป็น ปฏิสัมพันธ์บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบลืมไม่ลง ลืมไม่ได้นะคะ เนี่ย คิดนะคะ คิด อ่ะ เราคิดถึงมากแค่ไหน ไหนๆก็ไหนๆเนาะ ก็เอาให้สุดๆไปเลยนะคะ ว่าเขาคิดถึงในแง่ไหนมุมไหน จริงๆแค่ใบนี้ออกมาก็น่าจะรู้ละนะคะ 6ไม้ <laughs> 2ถ้วย 10ดาบ โอ้ 4ดาบ 7ไม้ 6ไม้ 7ไม้มาเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานของการที่อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นั้นนะคะ 2ถ้วยมา มันเป็นความรักความรู้สึกถึงกัน สัมผัสได้ถึงความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะ มันคงมีเยอะมากอยู่พอสมควร เยอะ จนกระทั่งเป็นอุปสรรค ในความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ พอ10ดาบเนี่ย 4ดาบ รู้ไหมคะ10ดาบ คนคนนี้เหมือนกำลังอยากหันหลังให้กับความเจ็บปวด เหมือนอยากละทิ้งอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันเคยทำให้เจ็บช้ำอะ เขาก็อยากจะโบยบินนะ อยากจะหนีสิ่งเหล่านั้น แต่4ดาบ การนิ่งเฉย การอยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆ การอยู่ในที่ของตนเนี่ย มันทำให้คนคนนี้ทรมานนะคะ เขาทรมานแล้วเขาก็เจ็บมากด้วย นะ เพราะอะไร เพราะเขาอยากประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ คืออยากสู้ มีความพยายามนะคะ เนี่ย คือ7ไม้มันเป็นพลังงานของการต่อสู้ เพื่อที่อยากจะ ได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะเนี่ย พอมันขึ้นใบนี้ขึ้นมาเขาอยากประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ ก็คือพยายามอยู่แต่ความพยายามของเขามันเป็นความพยายามที่ไม่ได้แบบ แสดงออกให้เห็นมากมันเป็นความพยายามที่แบบอยู่กับตัวเองจริงๆอะนะคะ คนคนนี้ ถ้าเขา มาทางสายมูเหมือนกับเราอะนะคะเหมือนกับคุณน่ะ คนคนนี้ก็ไม่ต่างกันนะคะเขาก็กำลัง อาจจะอ้อนวอนอาจจะใช้กำลังจิตกำลังใจของเขาอะนะคะใน เรื่องแบบในเรื่องนี้ ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ที่แน่ๆ เขาคิดถึงคุณแน่นอนกำลังจิตกำลังใจของเขาในการคิดถึงคุณน่ะมันส่งถึงคุณด้วยนะ เมื่อไหร่ที่เขาคิดถึงคุณนะเขาก็จะคิดถึงคิดถึงและตัวคุณเองก็จะรับรู้ได้ว่าเขากำลังคิดถึง ช่วงเวลาไหนที่ คุณคิดถึงเขาโดยที่ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุนะคะ มานั่งแบบ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงมากๆก็นั่นแหละ เขากำลังส่งจิตส่งใจมาหาคุณนะคะ <sighs> คิดนะคะคิด <laughs> สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ แม่หมอขอเวลานิดนึงละกันคือขอบคุณมากนะคะท่านที่โดเนทให้แม่หมอ100บาทนะคะแม่หมอจำได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ และแม่หมอ จะ นำเงินนะคะที่ได้มา ก็จะทำประโยชน์แล้วก็ส่ง กำลังไปให้ทุกท่านนะคะเท่าที่แม่หมอจะทำได้ ขอบคุณมากๆนะคะอ่ะเรามาต่อ กันที่ นี่นะคะถ้าถามว่าเขาคิดถึงไหมเนี่ยแหละค่ะคิดถึงนะคะแต่มันคิดถึงอยู่ในความเจ็บปวดนี่แหละนะคะอยากประสบความสำเร็จอย่างที่แม่หมอบอกไปเอาล่ะเรามาดูนะคะว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไร สิ่งที่เราควรรู้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Wheel of Fortune Three of Pentacles Ace of Wands Tower 6ดาบ บางเรื่องนะคะ เราอาจจะต้องใช้เวลา คือใช้เวลาในการที่ อะไรๆมันจะต้องดีขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เนี่ย Tower นะคะ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าคุณกำลังรอการพูดคุยนะคะ สามเหรียญ ในอนาคตข้างหน้า มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันอย่างจริงจังนะคะ เพราะว่าการที่พวกคุณแบบ Ace of Wands เนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ เหมือนจิตมันผูกพันกันนะคะ คนที่คิดถึงกันแล้วแบบจิตเชื่อมถึงกันเนี่ย ยังไงซะวันหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกัน ได้พูดคุยกัน คือสถานการณ์มันจะบังคับให้เราต้องมาเจอกันเนี่ยนะคะ แบบ กระทันหันแบบไม่รู้ตัว มันเป็นสถานการณ์ที่แบบเราคาดไม่ถึงด้วยนะคะ กับการที่ได้เจอเขาได้แบบ มันเป็นการกลับมาที่เราคิดไม่ถึงด้วยนะคะ แต่ว่า หกดาบ เงื่อนไขของเวลานะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ปลดปล่อยพลังงานที่มันลบๆระหว่างคุณระหว่างเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคที่มันเป็น เหมือนเป็นสิ่งที่ขวางกั้น นะคะ ไม่ให้คุณกับเขา ได้เจอกัน นั่นน่ะ มันต้องรอเวลาจริงๆนะคะ แต่ไพ่บอกว่ามีโอกาส ที่จะได้คุยกันแน่ๆนะคะ คุณแค่ใช้ชีวิตให้แบบเป็นอิสระในแบบคุณเลยนะคะ ไม่ต้องแบบ ไปรอคอยหรือว่าคาดหวังอะไรมากมายนะคะ บทมันจะเจอ มันก็จะได้เจอ มันจะมาแบบกระทันหันมาเอง มาแบบไม่รู้ตัว เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วอะนะคะ เนี่ย รอแค่เวลานะคะ แต่เวลาไหนไม่รู้ แค่นั้นเอง เนาะ เราก็แค่ปล่อยจอยกับชีวิตไปนะคะ อย่าไปรอ อย่าไปคาดหวังอะไรมากว่าเราจะได้เจอ สังเกตไหมคะ ในช่วงเวลาที่เราวางใจ แม่หมอเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ถ้าเราวางใจในจักรวาลเนี่ย ในช่วงเวลาที่เราคาดไม่ถึงอะ มักจะมาเร็วเสมอ เหมือนเราปล่อยจอย เหมือนเราวางใจให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ไปบีบบังคับ ไม่เรียกร้องนะคะ การวางใจสบายๆ นั่นหมายความว่า เราอะเข้าใจในธรรมชาติ เข้าใจโดยที่เราไม่ต้องมาแบบ ไปคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ขอแค่ใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันของเราเนี่ย ให้มันสงบแล้วก็มีความสุขในแบบของเรานะคะ แค่นั้นเอง ถ้ายังเสียใจอยู่ คิดถึงอยู่ ไม่ต้องฝืนว่าจะต้องลืมนะคะ ถ้าคิดถึงใครสักคนนึงเราก็คิดถึงอย่างที่เราอยากจะคิดถึงนั่นแหละ พอเราคิดถึงใครมากๆเข้าอ่ะ ในวันหนึ่งอ่ะ ความคิดถึงนั้นอ่ะ มันจะนิ่งคงที่ สุดท้ายเราก็จะเลือนๆไปเองนะคะ จากที่เคยทรมาน เราก็จะไม่ทรมานอีกต่อไปนะคะ เชื่อว่าหลายคนยังอยู่ในจุดๆนั้นแหละนะคะ ตัดใจไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วยใช่ไหมคะ โอเค วันนี้มาไลฟ์แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยว แม่หมอยังนั่งคิดอยู่นะคะว่าจะทำคลิปหัวข้ออะไร ถ้าใครคิดได้เนี่ย ก็เมนข้างล่างไว้ได้นะคะ แม่หมอขอลอกการบ้านนิดนึงนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนกันมาแบบโดยตลอดจนกระทั่งตอนนี้นะคะ ขอให้มีความสุขสงบในชีวิต และขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จทั้งในความรัก การงาน และก็มิตรภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ